โอ้เพิ่นตำ เพิ่นตำสิ้นเดี๋ยวนี้โอ้ตัวนี้เพิ่นได้ลายท่านผู้ชมตัวนี้ โอ้ ได้ลายเนาะ ได้ลายเติบไปเนี่ย นี่ท่านผู้ชม น้ำเต้าเนาะ เป็นอย่างถือของเก่าท่านผู้ชมไว้นี่ ของโบราณท่านผู้ชมเนาะนี่ เนี่ยตักน้ำเพิ่นท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปกินอยู่ให้อยู่สวนท่านผู้ชมเนาะ สบายดีท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเจอกับบ่าวภูไทเสียเก่าเช่นเคย วันนี้บ่าวภูไทจะพาไป เที่ยวชม หมู่บ้านชนบทท่านผู้ชมหมู่บ้านห่างไกลซอกลีก เอาท่านผู้ชม หมู่บ้านบ่าวภูไทจะพาไปท่านผู้ชมทางหลังคือเห็นเนาะอยู่ลุ่มท่านผู้ชม เป็นหมู่บ้านสปานท่านผู้ชมหมู่บ้านชนเผ่า มังกอง ของท่านผู้ชมหรือว่าบอกง่าย ชนเผ่าละเทิงท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม เพิ่นสาเพิ่นกันยังเป็น ทรงบัวหารท่านผู้ชมเนาะนี่ทรงเก่าเนาะ บ้านสปาดตั้งอยู่ ภูท่านผู้ชมห่างไกลซอกลีกเนาะ เพื่อบ่ไปสิมาฮอดก็ไปห้องง่ายท่านผู้ชม ใช้เวลายาว ประมาณ แต่บ้านบ่าวไทยมาประมาณชาวกว่าลักท่านผู้ชม ขึ้นภูมาอีกว่าเพื่อสิฮอดทางยากนั่นเลย สังเกตเป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านดั้งเดิมท่านผู้ชมเนาะ สังเกตเป็นกงของผ้าเพิ่นเนาะนี่ กงผ้าเพิ่นนี่เก่าแก่ขนาดท่านผู้ชม ฟ้ารอบกันท่านผู้ชมว่าเพิ่นดำรงชีวิตนั่นเลยนะ สวัสดี โอ้สำหรับปฏิผ้าท่านผู้ชม เป็นตีผ้า
ไอ้รถเตะผ่า
สวัส ดี สวัสดี
สบายดี
เอ็ดเบิร์ดอ่ะโอ้เป็นห้าง ตำพูกเนาะ
อืมจ้าจ้า
นี่ท่านผู้ชมประเทศห้างตำพูกท่านผู้ชม นี่ประเทศนี่ เป็นตำผ้าท่านผู้ชมตำสิ้นเนาะ โอ้ตีผ้ามาตะนะ
เออตีผ้ากำลังเฮ็ดเอ้ย
ว้าโอ้ท่านผู้ชม มาเบิ่งนี่วิถีชีวิตของชาวบ้านเพิ่นนี่ ยังดำรงชีวิตแบบโบราณนะท่านผู้ชม
เราดูเฮ็ดหายเราดู
เออดูดิดูดูดูตีผ้าไอ้เนาะ เกมเกมทั้งให้ทั้งโชนเนาะ ท่านผู้ชมเด็กน้อยเพิ่นก็ ปุ๊ปุ๊ มันต้นบ่หาบ้านนี่
ยัง บ่โพกเลยนะ
มันไก่เนาะไก่ทางอะเนาะ
ใกล้ทางหัน
แม่นเลย ทางเขาทางอนาพลละคึมละอู่เขาปูได้ทางใด
ปลูกได้เลยใกล้ทางหัน
รถรถเหาะเนาะ
เออ
โอ้ท่านผู้ชมนี่เพิ่นตี
มาเนี่ยเขามันมามาเป็นเมืองนอกกันแล้วเมืองนอกเนี่ยใกล้
โอ้ เอาเล็กเหรอตีผ้าเล็ก เล็กแนบบ่
นึกแรกกันแล้ว
โอ้คักไอ้เล็กแนบ นี่ท่านผู้ชมเพิ่นจะกันยังดำรงชีวิตแบบ โบราณนะท่านผู้ชมไป เผาเผาบางแดดตีเนาะ
แต่ว่าเขาอยากเฮ็ด ตอนนี้เนี่ยมันมีทางไปถึงตอนโพนี่บุญก็เกี่ยวคนไปทางอะไรกองเมืองนอกนั่นแหละ
เออ ทางนี้ได้
ก็
ภูตัวนี้ได้
อ้าโพตัวนี้นี่ก็ก็
เออ
อ่าอะไรเลยละปีกเราใหญ่
ผ้าผ้าภูเพิ่นเป็นเขตเมืองหนองอะเนาะ
เออ เออคือเมืองนอกแล้ว
อืม
บอกความข้าวห้วยนั่นแหละ ห้วยพลวงหัน
เขาห้วย อืม
วัดผู้ในเพียงนี่ก็ยังคือปานเฮานี่
อาที่ดินเฮา เออ
ห้วยพลวงนั้น
โอ้ยนี่ยังจักหลักกันแล้วแต่
สปานนี่
ลายโพ
ได้บ้านเดียวบอกหรือว่าหรือว่าลายสปาน
อ้าวบ้านเดียวเลยชาวบ้านนี่
บ้านเดียวเลยสามบ้าน รวมรวมกันอยู่ปะไลโคนาบ้าน
เออ
บ้านอะไรเนี่ยบ้านอะไรเนี่ย
อืม
เดี๋ยวบ้านเดียวถึงบ่
ก็บ้านเดียวเนาะ
บ้านเดียวแล้ว มันนี่ก็เป็นน้อยคือเพราะว่าเป็นพ่อบ้านมันเป็นพ่อบ้านเนี่ย
บ้านบ้านไผบ้านมันเห็นบ่เป็นล้อ
อืม
หน้าอยู่ปะไล
น้อย
เดี๋ยวท่านผู้ชมไป หมู่บ้านเพิ่นเพิ่นกันยังถือ ที่ของดั้งเดิมท่านผู้ชม อย่างตีผ้าเนาะตำฮูกท่านผู้ชม หรือว่าตำเข้าได้ ด้วยมือท่านผู้ชมเนาะ หมู่บ้านมันก็อยู่แบบ สงัดท่านผู้ชมแบบอยู่แบบเรียบง่าย หมู่บ้านเพิ่นก็บ่มีไฟฟ้าใช้ท่านผู้ชม แล้วก็ใต้ตะเกียงอะเนาะอยู่แบบยังอยู่แบบโบราณท่านผู้ชม พระบ่าวไพรสิพาไปเลาะเอ้ยท่านผู้ชมนี่ไปเบิ่งเพิ่นตำฮูกเนาะท่านผู้ชม นั่นท่านผู้ชมเคยทางนั้นก็ตำฮูกเนาะหรือว่าตำผ้าท่านผู้ชมตำสิ้น นี่ท่านผู้ชมเพิ่นตำสิ้น มันสิให้ ให้เบิ่งแม่นบ่ ไปตำสิ้นท่านผู้ชม โอ้เราหันไปท่านผู้ชมเนาะ อ่าเพิ่นแต่ละหมู่บ้านเพิ่นเพิ่นสิปะอยู่นอกท่านผู้ชมเด้อนอกหมู่บ้านเด้อ สบายดี
สวัสดี
<laughs> ตำสิ้นบ่
เออ
โอ้ท่านผู้ชม เป็นตำสิ้นเนาะ
ทายไม่เท่า
นี่ไม่เท่า สบายดีไม่เท่า เป็นผู้เป็นผู้ภาษาลาวอยู่บ่
บ่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
เท่านี่เออ้
โอ นี่ท่านผู้ชมเป็นตำสิ้นเนาะ
ไม่เท่าได้ยิน
โอ้เพิ่นนั่งถือหิดของ โบราณท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ โอ้สิ้นตัวนี้สิ้นเด็กน้อยตัวนี้เนาะ
เออเช่นผู้ชาว
ผู้สาวบ่ โอ้ ตำเป็นเบิดแล้วผู้สาวกันเนาะ
นี่ผู้สาว
ว่าผู้สาวก็ตำเป็นนะเนาะ
เออ
ว่าผู้สาวก็ตำสิ้นเป็นนะเนาะ
ผู้สาวผู้สาวก็ต่ำ
ตำเป็นนะเนาะ อืม เขาเอิ้นไว้ เอ็ดเบิร์ดตัวนี้นะ ขออนุญาตเด้อ อันนี้นะ เออ เอออันเนาะท่านผู้ชม
<laughs>
บ่ไทยก็มีฮู้กันบ่ไทยกัน โอ้เฟอเยอะได้เนาะไม่ของง่ายเนาะ
อืม
ซื้อเอาบ่ไม้พายนี่ ว่าไม้
ตั้งภายหนักเนี่ยดอกอันนี้
เออ ซื้อเอาบ่พายพายพายตำสิ้นนี่
ชื่อ
ซื้อเอาเนาะ อืม
น่ะเอาเลยได้ไหม
เงินอันนั้นเราหายใจ
เออชื่อไอ้กระโดดใหม่
เนาะ แล้วว่าเอ็ดเอง ใช้น้ำดินบ่หาบ้านนี่บ่
อืม
อืม นี่ท่านผู้ชม
เออนับลงให้เจ้าลงไป
ท่อท่อน้ำดินเนาะ
ข้าวก็ยอมมีอ่ะเยอะเลย
โอ้นี่ท่านผู้ชม โคกตำเขาเพิ่นท่านผู้ชม โคกหมองเนาะ คันเป็นภาษาบ้านผู้ไทยฮ้องโคกมองท่านผู้ชมดูดินะ เพิ่นสิเพิ่นสิเอามา ตั้ง จุ่มกันท่านผู้ชมเนาะเพิ่นสิ ประมาณสองสามโมงแรงเพิ่นสิ มาซุ่มกันตำเข้าเนาะ โอ้คือสิบ่งคักท่านผู้ชมเนาะ เสียดายบ่าวไทยบ่มาถือแต่ว่าเพิ่นตำเข้าเนาะท่านผู้ชม ถือว่ายังถือฮีตของดั้งเดิมท่านผู้ชม อีกถือฮีตของโบราณอยู่ท่านผู้ชมเนาะ ว่าท่านผู้ชมไปเบิ่งผู้สาวตำหุอยู่ท่านผู้ชม บ่าวไผเห็นแล้วผู้สาวตำหุ ในเฮือหลังนี้ท่านผู้ชมไปเบิ่งกันเลย สบายดี นี่ท่านผู้ชมเบิ่งผู้สาวตำหุเนาะ หรือว่าตำผ้าท่านผู้ชม ขอจะถ่ายเด้อ
เอาเอา
นี่ท่านผู้ชม โอ้หลายชิ้นผลงามมาท่านผู้ชมเนาะ
งามไหม
<laughs> ผู้ตำกันยังผู้เอ็ดกันยังงามเนาะ <laughs> ขออนุญาตถ่ายเด้อ นี่ท่านผู้ชม โอ้ประเทศประเทศหลายมันเนาะ เก่งเนาะ ท่านท่านผู้ชมลายมันนี่ โอ้งามมากท่านผู้ชม เพิ่นเฮ็ดละเอียดขนาดนั้นเนาะ แถวนี้ ตำหูบัดคู่บ้านเนาะ หมาแถวแถวละอู่แถวนี้เนาะ ลายเนาะ พอแถวแถวแถวถ้อยมันไม่เห็นใครเขาเฮ็ดได้
โลเมและเมเมตะ
แถวนี้ลายแถวนี้แถว ปลายเด็กก็ลายเนาะ นี่ท่านผู้ชมเพิ่นยังยังน้อยท่านผู้ชมเนาะไม่ให้เป็นเนาะ ถือว่าเก่งท่านผู้ชมไป ซื้อนี่เลยเพิ่นนี่ บุญเออเก่งเนาะสาวบุญเนาะ
มีผัวแล้ว
มีผัวแล้วบ่ อ๋อเพิ่นมีผัวแล้วท่านผู้ชม ชีวิตบ่พายคือบ่เพิ่นยังมีผัวเนาะ เก่งเนาะเบิ่งเบิ่งท่านผู้ชมเห็นลายมันนะ เป็นสอดถือจังหวะเลยท่านผู้ชม เอาไปก็ได้ครับเจออะไร
ว่าช่วยหน่อยทะลุหน่อยก่อน
หากินแถวเสือละกับเสือเปิ้ก็ยังได้อยู่เนาะหนูเปิด สัตว์ใหญ่ได้อยู่บ่
ได้
สัตว์ใหญ่เบิดแล้วเนาะ ของเขาก็แต่ยังพอได้กินอยู่เนาะ อืม โอ้ก็เห็นไก่หมามก็เห็นเขาไปติดนก ยังได้อยู่ติดนกกันเนาะ นกเปิ้ลน่ะส่วนลายน่ะ
นนกมาอีก เปรียว เขา เขากระปา เปรียว นั่นนะในจำนะเปรียว ใหญ่ซ้ำนี่นี่
เออนก
อย่างไร
นกห้าวเลยบ่ไม่บ่ท่อมันห้าวเลยบ่
ชมกระรามเดี๋ยวโมโหจักเปรียวเปรียวเขาว่าเปรียว
โอ้ เอาเอาขอบใจอะไร ไทยไปนิดนึงท่านผู้ชม เด็กน้อย หมู่บ้านตัวนี้ห่างไกลซอกเล็กนะท่านผู้ชมไป เพื่อบ่อไผ่สิฮอดไปห้องง่ายท่านผู้ชมทางยากกันเลยขึ้นภู ลงภู เลขหนึ่ง บ่อไผ่ขี่อยู่จากเลขหนึ่งก็ยังบ่อยากขึ้นท่านผู้ชมไป บัดขาลงก็เบรกเบรกบ่อยู่เลย แล้วเรียกหมู่บ้านมาท่านผู้ชม โอ้เพิ่นสิใช้น้ำดินท่านผู้ชมเนาะนี่ น้ำดินโครงการนะเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ สวนกล้วยเพิ่นท่านผู้ชม นี่ บ่าวไทยสิพายพายเบิ่งเพิ่นตำข้าวเนาะ เพิ่นกำลังตำข้าวท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมไปตำข้าวเนาะ สบายดี <laughs> ตำข้าวท่านผู้ชม <laughs>
ตายแล้วไง
พูดภาษาลาวใช่ป่ะ อยู่
เราต้องตะดังทนายเมยนะ
<laughs>
เนาะ มันดังทนาย
ตำ เอาบ่ไผกับว่าบ่เก่งท่านผู้ชมไปเดี๋ยวจะถ่ายเอา วิถีชีวิตของชาวบ้านเพิ่นเนาะว่าบ่เก่ง เอาเป็ดอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่เก่งเนาะ ส่วนหัวเพิ่นท่านผู้ชม บ่ท่านผู้ชมหมู่บ้านก็มีแต่ผู้ล้วนๆเลยท่านผู้ชมไปอ้อมหมู่บ้านเพิ่น เพิ่นสร้างเพิ่นอยู่รูปเลยท่านผู้ชมไป ผู้อ้อมเลย นี่ตัวนี้คอกงัวเพิ่นท่านผู้ชมตัวนั้น
ไต่ผ้ากระมอดค่ะตีห้าไต่
<laughs> เพิ่นเอามาห้ามมันนะ <laughs> ผู้สาวเพิ่นเอา ผู้สาวขึ้นเอามาข้ามท่านผู้ชม <laughs> นี่สมโอ้เพิ่นตำ เพิ่นตำสิ้นตัวนี้โอ้ตัวนี้เพิ่นได้ลายท่านผู้ชมตัวนี้ โอ้ ได้ลายเนาะ ได้ลายเติบไปเนี่ย โอ้ลายตัวนี้ท่านผู้ชม ตามบัตรหนึ่งหน่อยเอ็นไลน์มันเนาะตามหนึ่งเอ็นไลน์มันเนาะ
อืม
มึงท่านผู้ชม สุดยอดเลย ถือว่ายังถือเห็ดของดั้งเดิมท่านผู้ชมไป ถือว่ายังถือเห็ดของโบราณเฮาอยู่เนาะท่านผู้ชม มื้อหนึงเนี่ยได้ไล่ไปเลยเอ็ดนี่ มื้อหนึงได้ไล่ไปเลย ได้บ่เชาะหนึ่งมื้อหนึง
โอ้โห
<laughs> มีฮู โอ้บอกไผกันมีฮูภาษาเพิ่นท่านผู้ชมไป สู่ก่อนชุบมูภาษากันเนาะมาถามกันเนาะ อ๋อมีแต่ทายให้ เบาเอ้ย มีแต่สิทายให้ ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ วิถีชีวิตของชาวบ้านเพิ่นเนาะ ว่าฝืนเพิ่นลายแต่ท่านผู้ชมเพิ่นหลังนี่ เพิ่นเต็มตารางแล้วเนาะ นี่ท่านผู้ชมสาบาบุไทยเลาะไม้เนาะ แม่เหือนเนาะท่านผู้ชมผู้หญิงเนาะเพิ่นสิตำฮูกท่านผู้ชมไป สวัสดี เพิ่นสิตำซิดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ผู้เป็นแม่ผู้ผู้เป็นแม่หญิงนี่เพิ่นสิเฮ็ด ผู้หลังคาเหือนท่านผู้ชมเกือบผู้หลังคาเหือนเนาะเพิ่นตำชิ้น ว่าตำพานท่านผู้ชม
ตอนชินตะบนอ่อ
ตำชิ้น <laughs> งามแล้วนี่นะ
เออรองามรอ
โอ้ยงามเลยเอ้ยสามีนะลาสามีนะ
อืม
บ้านห้อยนะโอ้ยเขามีเป็นแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
เราคือคือบัน
มีแต่เขาซื้อเอาขโมยนะ ไอ้นาง เอ๊ะเด็กนี่เนาะตามเองเนาะ สบายใส่เอง
เราถ้าแข็ง เราถ้าอะไร
นอกแต่แฉงจริง
<laughs> ตามเองใส่เองงามเองเนาะ <laughs> เดี๋ยวทำชมไป ผู้เป็นอย่างของชาวบ้านเพิ่นเนาะ ก็ยังถือฮีตคองดั้งเดิม ทำชมคือบ่าวไทยเว้าเนาะ
อ้าวไหนก็จะแจ้งเอานั่นทะเลก็ไม่จะแจ้งอัน
มีไฮบ่
เออเออ
บ่บ่ได้หา
เออเอ็ดไว้ยามดอกยามสิ้นเนาะ
เออ
ยามขอลูกขอเมเนาะ นี่ท่านผู้ชมไป เพิ่นส่วนหลายเพิ่นสิเฮ็ดไว้ยามขอลูกขอเมียท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวว่า ผู้ที่สร้างครอบครัวใหม่เนาะมันต้องมีสิ้นสิ้นใหม่เนาะ
เออชิ้นใหม่
อืม ท่านผู้ชม เราเราบ่จันเอ็ดเปอ
เฮ็ดเต็บเฮ็ดเต็บ
เออติบเข้า โอ้พันตักตอก สารติบเข้าท่านผู้ชม
อ้าวป่วยมาเลย
ผู้ท่านผู้ชมเออมีแต่ผู้แต่ผู้เนาะอ้อมเนาะ
กูมดออมนี่
ผู้บ่เลยอ้อมเนาะ
เออ
อ้อมบ้านนี่เนาะ บ้านเนี่ยบ้านยุโรปเนาะ ผู้อ้อมว่า คอยลงมาเมื่อกี้ว่าก็มาลม ทางยากขนาด หาไปก่อนได้ ขับใจขับใจ ท่านผู้ชมไป บุบ้องกับบริกว้างไปแล้วท่านผู้ชม สาวปลายหลังคาเหือนเนาะหรือว่าสาวปลายครอบครัวท่านผู้ชม โอ้ตีเล็กยังไม่ได้ทางพุ่นนะ มาสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกรอบสองท่านผู้ชม โอ้สังเกตเบิ่งท่านผู้ชมเนาะ ตำผ้าหรือว่าตำหู เกือบบนคูหลังคาเหือนท่านผู้ชมไปในหมู่บ้านนี่นะ ขอไกลเป็นท่านผู้ชม ยังมีแล้วอยู่เนาะ <laughs> มารอบสองเลยนะ มารอบสองยังยังมีแล้วอยู่
เปิดเกียร์ขาใจเกียร์ ปาก
อิดพาบังพาสโก
บ้าไปเว้ย ง่ายยังได้ผ่าเนี่ยเตะชามเถื่อปะ
เมื่อยเนาะ เมื่อยปะ
ง่ายบ่ได้พาเองบ่ ง่ายเลยชื่อพาเวียดนั่นก็ง่ายเช้าห้าพัน
เออ
คือว่าเฮาซื้อทางให้
เออเขาทางทางยาหย่นคือจะเบ้าแล้วทางยาแค่คือจะเบ้าอะไรทางคิวอ่ะ
แล้ว ทางนี่
ฟ้า ฟ้าจะโก้นะ ชื่อในเวทนะ แต่ทางให้เนี่ยมันหักเครื่องเลย ผ่านไม้จะเติบนะ
นี่ไทยว่างเนี่ยมักพาชุโกะหันเฮ็ด
ใช้บังวะ
เออไทยว่างเนี่ยโอ้ย พักแต่
อืม
เอาโหเอาเห็ด แบบไทยว่าง
ใช้บังเมียนบ่พาพาสงงเมียนบ่
ความโง่เขาก็คบเขานั่นแหละไทยว่าง
ใช้บังเขา
เออไทยว่าง
มักมักตีผ้า ผ้านั้น เขาจะพาสงงเนาะ นี่ท่านผู้ชม เพิ่นเห็นแล้วล่ะ โอ้แล้วเนาะ แล้วเด้ดิ นี่ท่านผู้ชมเพิ่นเห็นแล้วล่ะ เราไทยเลาะมาซะรอบสองเพิ่นเห็นแล้ว เก่งขนาดท่านผู้ชมฝีมือของเพิ่นเนาะ ผู้ปัญญาของเพิ่น
บอกบ้านเจ้าก็มีบอก
ถือว่า ถือว่าสุดยอดฮะ
บ้านเจ้าก็มี
โอ้บางคนแต่เก่าเสียได้แต่คุมือเนี่ยเขากับป้าแล้ว เขาเมียดแล้วคุมือนี่
สมัยนี้ฮะ
เออเขาฝุ่นตลาดไปเลยเอาโลด
บ่แพ้ตลาดเอ้ยอันนี้
โอ้ตลาดก็มีงามนะมีทองเขาเองนี่งามนี่ เนาะเขาเองนี่งามเนาะไหมเนาะ เอาเองนี่งามเขาเองนี่ คัก
บ่ได้คักเด้มันเขามั่งบ่มีเงินเลยจำเป็น
โอ้ยแบบเขาเอ็ดเองนี่คักกว่าเขาซื้ออีก นี่ท่านผู้ชม พอเท่าเพิ่นเฮ็ด ผักกระแตะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นเฮ็ดผักกระแตะอ้อมเฮือนเพิ่นเนาะ นี่ท่านผู้ชม เอาไม้เปิดเลย ไม้พางบ่พอบ่
อืม
เพิ่นเอาไม้พางเฮ็ดท่านผู้ชม
พาเนี่ย พาเฮือนเทหมด
เฮ็ด ผักกระแตะเห็นเพิ่นท่านผู้ชม เห็นเพิ่นนี่ทรงโบราณท่านผู้ชมเนาะ ทรงโบราณขนาดเลย ถือฮิตฮิตของเก่าท่านผู้ชมเพิ่นเพิ่นนี่ เฮ็ด ทรงโบราณอยู่เนาะท่านผู้ชม โอ้สมนะบ่ น้ำเต้าท่านผู้ชม บ่ขออนุญาตเอิ้นทายเอาน้ำเบิ่งน้ำเต้าได้บ่
ใช่ใช่ได้
ได้เด้อพอลูกขึ้นเด้อ ท่านผู้ชมบ่าวไทยเสียผ้า ท่านผู้ชมขึ้นไปเบิ่งเนาะน้ำเต้าท่านผู้ชม <laughs> นี่ท่านผู้ชม น้ำเต้าเนาะ เป็นอย่างถือของเก่าท่านผู้ชมไว้นี่ ของโบราณเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ เนี่ยตักน้ำเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปกินอยู่ให้อยู่สวนท่านผู้ชมเนาะ
Vui taรวย จะด้วยรวยนะ
<laughs> เอาท่านผู้ชมหลังจากบ่าวไทยพาเลาะทั่วท่านผู้ชมไป หมู่บ้านเพิ่นก็ ดูแบบเรียบง่ายท่านผู้ชม อย่างเธอฮิตของดั้งเดิมท่านผู้ชมเนาะ อย่างเธอฮิตของโบราณท่านผู้ชม อย่างตีผ้าเอง ตำฮูกตำข้าวน้อง แบบยังยังตำข้าวมือท่านผู้ชมเนาะ อย่างเธอ ชีวิตแบบ โบราณท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมเพื่อเฮาเบิ่งก็ขอขอบคุณขอบเจอหลายท่านผู้ชม เอาเบิ่งอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนท่านผู้ชมเพื่อบ่ให้ผิดพลาดคลิปใหม่ของบ่าวไทยท่านผู้ชมเนาะ หรือว่าให้ กำลังใจบ่าวไทยให้คลิปต่อไปท่านผู้ชม เอาเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมว่าบ่าวไทยสิพาไปหมู่บ้านเลยเนาะ เอากล่าวคำว่าสบายดีท่านผู้ชม